แบบเขาให้วิ่ง10 รอบเงี้ยผมวิ่งสองรอบแล้วก็ไปแอบข้างตึก
แอบข้างตึก
แล้วก็เอาผ้าห่มไปด้วยพอวิ่งสองรอบมืดไงพอวิ่งสองรอบปุ๊บก็ไปแอบนอนห่มตรงนั้นอะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับส้มในรายการ Time Out เม้าท์สัญจร วันนี้ส้มจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะ หน้าหวานแบบสายโอปป้ามากส้มบอกเลยหล่อต้องยอมรับเลยว่าหล่อมาก รายการเราบอกก่อนว่า Exclusive มากๆนะคะ เพราะว่าเราบุกกันถึงหอเลยนะคะ ถึงห้องพักกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ น้องเพชรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่ถึงแล้วนะคะ
ครับ
โอเคค่ะรบกวนน้องเพชรลงมารับหน่อยนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ ทุกคนถึงแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรา ไปพบกับน้องเพชรกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ move นะคะ มาอยู่ที่ร้านCoffee Craft Cafe กันนะคะ ก็มานั่งสบายๆกันก่อนเนาะตอนนี้ขออนุญาตให้น้องเพชรเนี่ยแนะนำตัวคร่าวๆกับผู้ชมก่อน
ครับสวัสดีครับผมเพชรนะครับชื่อนายธนพลจุนเจิมครับปีนี้ก็อายุ24ปีครับเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่เกิดเลยครับ
ว่าหนุ่มกรุงเทพหน้าตาดีอย่างนี้ทุกคนปะ
ทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวพี่อยากทราบว่าเพชรเนี่ยเริ่มมาเล่นวอลเลย์บอลหรือว่าแบบความเป็นมาแบบมาเล่นกีฬาเนี้ยได้ยังไงคะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นนะอยู่ป.3 ก็คือ นั่งเรียนอยู่ในห้องเงี้ยแล้วก็มีอาจารย์สรวุฒิสุตตาซ้าย
ค่ะ
เดินเข้ามาในห้องแล้วก็ถามว่าใครอยากเล่นกีฬาบ้าง
อืม
แล้วก็ไม่มีเด็กคนไหนยกเลย
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยสุ่มเลยครับเดิน เดินมาสุ่มประมาณ5-6 คนเอาลงไปเล่นใช่
สุ่ม ก็คือจิ้มเอาเลยว่าเอาคนนี้เอาคนนี้คนนั้น
ใช่ครับสุ่มเลยผมก็งงแบบนั่งก็งงอะอะไรอะเรียกไปไหนอะไรเงี้ยก็ลงไปเล่น
ไม่คือแล้วตอนนั้นอะตอนที่โดนสุ่มไปอะเราแบบเอ้าไปไหนวะหรือโดนทำโทษหรือว่าอะไรอย่างงี้ปะ
ก็คือรู้อยู่ว่าลงไปเล่นกีฬาแต่ไม่รู้ว่ากีฬาอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วก็คือพอหลังจากโดนสุ่มเสร็จก็ไปฝึกซ้อมไปอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ก็ไปฝึกซ้อมตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะครับตอนนั้นก็
อืม
แล้วก็เพิ่งมารู้อีกทีก็คือมันก็คือ volleyball อะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อคือตอนที่โดนสุ่มไปก็คือยังไม่รู้ว่ามันคือกีฬาอะไร
ยังไม่รู้ ใช่
แต่ตอนนั้นเรารู้จัก volleyball หรือยัง
ยังครับยังไม่รู้จักเลย
อ๋อก็คือยังไม่รู้ว่าวอลเลย์บอลมันต้องใช้นู่นใช้มือเล่น่ใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะเป็นหรือว่าเริ่มตอนอายุเท่าไหร่เอ่ย
ใช ก็คือ เพิ่งจะช่วงนั้นก็เล่นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้จริงจังมาจริงจังอีกจริงๆก็ช่วงมหนึ่ง
มหนึ่งอ๋อ
ใช่เพราะว่ามันจะอยู่แบบกินนอนเลยครับ
อ๋อโดนดึงจากประถมเนี่ยมาอยู่มัธยมใช่ไหมคะตอนนั้นเรียนโรงเรียนอะไรเอ่ย
ใช่ครับ อ่าโรงเรียนมักกะสันครับ
มักกะสันอ๋อมักกะสันอันนี้ส้มก็ส้มรู้จักเพราะว่าส้มเรียนบดินทร์มาเราก็อยู่โซนเดียวกัน เรียนต่อเนื่องแบบ จากประถมขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือได้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนจบม .6 เนี้ยก็
อืม
ได้เข้าไปเรียนปตรีอีกที่มรังสิต
อ๋อแล้วตอนนี้ยังเรียนอยู่ป่ะคะ
ตอนนี้จบแล้วครับจบปตรีที่มรังสิตแล้ว
จบปตรีแล้ว อ่าแล้วศึกษาต่อไหมหรือว่าแบบทำงานหรือว่าอะไรเอ่ย
ใช่ ศึกษาต่อปโทที่มเอเชียครับ
อ๋อบอกปอโทที่มอเอเชียแต่ว่าพักอยู่รังสิต
ใช่
<laughs>
ช่วงนี้เรียนออนไลน์ได้แหละมันเลยสะดวก
อ๋อออนไลน์ก็สะดวกกว่าอืมแสดงว่าเล่นนานมากเล่นมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ปี
โอ้
ครับ 10 ปี
น่าจะนาน
ประมาณ10ต้นๆนะผมว่า
สิบต้นอืม ทีเนี้ยด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาเนาะเขาส้มก็เป็นนักกีฬาเหมือนกันเราก็เข้าใจว่านักกีฬาเนี่ยมันจะมีความแก่น ความแบบเฟี้ยวความแบบ ตลกโปกฮาของตัวเองมีวีรกรรมไหนที่เราแบบรู้สึกว่าเป็น แสบละแสบที่สุดกับการเป็นนักกีฬาแล้วโค้ชต้องปวดหัวที่สุดกับวีรกรรมนะคะ
ก็เป็นตอนมัธยมอยู่มักกะสัน ช่วงนั้นจะเป็นช่วงซ้อมเช้าไงพี่
โอเค
ตื่นแบบตื่นวิ่งตี 5อย่างเงี้ยแล้วมันจะวิ่งรอบสนามอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
แล้วมัน ก็คือตึกอะไรมันจะเยอะอะแต่ผมตื่นมาเนี่ยแล้วพอจะวิ่งเงี้ยแบบวันนั้นง่วงไม่ไหวแบบขี้เกียจอะ
อืม
แบบเขาให้วิ่ง10 รอบเงี้ยผมวิ่งสองรอบแล้วก็ไปแอบข้างตึก
แอบข้างตึก
แล้วก็เอาผ้าห่มไปด้วย
ผ้าห่มเดี๋ยวนะคือวิ่งแบกผ้าห่มไป
ใช่ตอนออกมาก็แอบเอาผ้าห่มออกมาแล้วพอเอาไปวางไว้
อ๋อ
แล้วพอโค้ชมาก็ไม่มีอะไรพอวิ่งสองรอบมืดไง
อืมอืม
พอวิ่งสองรอบปุ๊บก็ไปแอบนอนห่มตรงนั้นอะครับแต่ของผมวิ่งมันไม่ได้เป็นสนามวิ่งไงมันเป็นแบบ
เออ
ซอกตึกซอกอะไรอย่างเงี้ยพี่พอจะครบเงี้ยผมก็ให้น้องมาเรียกเลยเออแกครบแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็ลุกเดินอะไรเงี้ย
ซอกตึกอ๋อ โอ๊ย
คือแบบไม่ไหวอะช่วงนั้นแสบมากอัน
จริงเหรอ เอาจริง คือด้วยความที่เราแอบเอาผ้าห่มไปอ่ะเราจะต้องตื่นให้เร็วกว่าโค้ชปะ
ใช่ครับคือ จะมีรุ่นพี่ปลุกพอรุ่นพี่ปลุกปุ๊บเราก็เตรียมของไปเลยเพราะโค้ช
อ๋อ
จะมาที่หลังอีกประมาณ10 นาทีโค้ชจะตื่นลงมาประมาณเนี้ย
อ๋อความพยายามเราอะเนาะ
ใช่
ความพยายามของเรา เออแต่อันเนี้ยไม่เคยคิดว่าจะแบบ <laughs> จะมีนักกีฬาประเภทนี้อยู่ เอออันนี้แล้วโค้ชเคยจับได้บ้างไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคย
ช่วยกันดูไงแบบสลับกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นโค้ชใครนะคะโค้ชพี่ละคะโปรด
พี่ละ
save เทปนี้ไว้ว่า <laughs> น้องแอบไปนอนมานะคะตอนนั้นแล้วโค้ชทีนี้ค่ะอยากรู้ว่าเราตั้งแต่เล่นวอลเลย์มาเนี่ยมีแมตช์ไหนที่เราประทับใจมากที่สุดไหมคะ
แมตช์ที่ประทับใจที่สุด ก็น่าจะเป็นแมตช์ที่แบบ ได้ไปแข่งรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียครับ
อืม
คือไดมอนด์โค้ชอะ
อ๋อแมตช์ที่ผ่านมา
ดึง ใช่ครับไดมอนด์โค้ชดึงตัวไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะค่ะ
ก็แบบมีโอกาสได้ไปเล่นกับฝรั่ง
อืมอืม
ต่างชาติคนเอเชียอะไรก็รู้สึกแบบ มันก็ ตื่นเต้นนะพี่เพราะว่า
ตื่นเต้นใช่ไหม
เขาแบบเราก็ไม่เคยติดธงไงแต่เราได้ไปเล่นระดับนั้นมันก็รู้สึกว่าเออมันก็ เป็นอีกแนวนึงอ่ะ
อืมพี่ถามหน่อยเราคุยกับต่างชาติยังไง
ประมาณนี้ คือต่างชาติเหรอ
ใช่
เวลาผมเจอผมก็ ไฮแล้วก็ชนหมัดแค่นั้นแหละ
เอาแค่นี้เหรอ ไม่เราเวลาลงไปเล่นอ่ะด้วยความที่เราเป็นตัวเซตอะเราต้องสั่งซิกใช่ไหมแล้วสั่งเขายังไงอะคะ
อ๋อไอ แมตช์นั้นอ่ะมันฝรั่งไม่มีมีแต่ฝรั่งจะเป็นตัวเซตแทนไงพี่
อ๋อก็คือเป็นฝรั่งเป็นตัวเซต
ใช่ที่เหลือก็เป็นคนไทย
อ๋อที่เราเป็นคนไทยอ๋อแต่เวลาแบบคุยนอกสนามก็แค่ไฮ
เพื่อนภาษาก็อาจจะมีคำพื้นฐานอะแบบ
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยพี่คุยคุย
แต่จริงๆอะถ้าพี่เคยแอบคิดนะถ้าเราสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีเราน่าจะแบบ น่าจะคุยกับเขาสนุกเนาะ
ใช่ แบบคุยได้แบบยาวขึ้นอ่ะเพราะถ้าเราไม่เก่งก็แบบคุยได้แค่สั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่ อืมฮัลโหล
ใช่
<laughs> how are you I'm fine แค่นี้ อ่ะช่วงนี้พี่รู้มาว่าน่าจะหมดฤดูการแข่งขันแล้วเนาะน่าจะแบบว่าง
อ่า
relax ชิลๆแล้วอยากรู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรบ้างคะตอน
ช่วงนี้ก็มีทำหลายๆอย่างครับ
ค่ะ
ก็มีทำขนมด้วย
ทำขนมด้วย
ใช่ทำขายเลย
ทำขายเองด้วย
ใช่
ทำคือทำเองหรือว่ามีแบบหุ้นกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือทำเองเลยครับ
ทำเองเลยเฮ้ยเจ๋งอ่ะคือแบบ ดูเป็นพ่อไมโครเวฟพ่ออบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่เราเคยเห็นแต่น้องในสนามมาในมุมที่แบบวากยังไงนะในสนามคือวากวากเลยใช่ไหม
แล้วก็ใช่
วากในสนามให้ดูหน่อยได้ไหม
อ่ะ
<laughs> ไม่ในส นามเราคือดูเป็นคนที่แบบจริงจังอะเนาะแบบดูแบบเต็มที่กับทุกๆลูกอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้เลยว่าอีกมุมนึงอะอุ้ยเขาเป็นแบบพ่อครัวทำขนมมาทุกคนแล้วดูหน้าตาแบบ
ใช่
ถ้าทำขนมเนี่ยนะคือเขาเรียกว่าอะไรอะปกติก็เป็นคนหน้าหวานอยู่แล้วถูกไหมทำขนมเข้าไปก็หวานไปอีกค่ะดูทรงนะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยว วันเนี้ย พี่ได้รับ challenge มา จากทีมงาน challenge ว่าอะไรนะคะ
จะให้เป็นทาง พี่เพชรนะครับ สอนพี่ส้มทำขนมแล้วให้ทางทีมงานพูดว่าอร่อยออกมาให้ได้ครับ
ค่ะคิดว่าจะรอดไหมคะ
ต้องรอดครับต้องรอด
ต้องรอด น่าจะรอดเนาะโอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเรา move จากตรงนี้ไปเตรียมอุปกรณ์ทำขนมกันเลยค่ะ พี่ถามหน่อยสิสเปคของเราอะชอบแบบผู้หญิงประมาณไหน
ผู้หญิงเหรอสำหรับผมนะผม ชอบ ที่ผมมองอันดับแรกก็หน้าตา
อ๋อ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกเรายังไม่รู้จักกันเงี้ยแล้วก็หน้าตาดีเงี้ยอยากรู้จักอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ๋ออย่างพี่นี่ในสายตาเรามองเป็นสวยหรือน่ารัก
มองเป็นสวย
จริงเหรอ
ใช่
ก็ได้อยู่แหละเอาจริงเหรอ
ได้อยู่